ครับวันนี้ผมเดินทางมาหากาแฟ ดื่มซะหน่อยนะฮะเนื่องจากง่วงๆนะครับ มาถึง Coffee Tea โอโซนนะครับเขาใหญ่ชะอำนะฮะอยู่ตรงข้ามกับคาเมล นะฮะฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานครนะครับ ร้านก็จะมีบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ Coffee Tea โอโซนนะครับเขาใหญ่ชะอำนะครับก็ มีบรรยากาศที่โอเคเลย ครับ มี สระน้ำนะครับมีสะพานเดิน นะฮะบรรยากาศจะจะค่อนข้างจะโล่งๆนะครับสบายๆนะฮะ บรรยากาศสบายๆมี สะพานไม้นะครับเดิน นะฮะมีสะพานไม้เดินไปรอบๆบรรยากาศก็แบบ ชิลๆนะสบายๆนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ ก็ง่วงๆนะครับก็เลยขับรถมาเที่ยว ในที่ที่ห่างๆผู้คนหน่อย ก็มาเจอร้านนี้นะครับ Coffee Tea โอโซน เขาใหญ่ชะอำนะครับอยู่ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะครับตรงข้ามกับคาเมล ก็เขาทำบรรยากาศไว้ได้โอเค แต่ว่ากาแฟไม่รู้ว่าจะถูกปากผมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวจะต้องลิ้มชิมรสกันสักหน่อย นะบรรยากาศโดยรอบก็ เจ้าของก็จะประดับประดาไปด้วย นะฮะศาลงศาลา ครับ ใครที่จะมาเที่ยวก็มานะครับ Coffee Tea โอโซนนะครับเขาใหญ่ชะอำ ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะฮะตรงข้ามกับคาเมล นะเนื้อที่เขา ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับมีที่ นั่งเล่นนะครับมุมนั่งเล่นมีชิงช้า เด็กๆชอบนะครับ เนี่ยพอดีผมมีหลานอยู่คนหนึ่งชอบเล่นชิงช้าเป็นชีวิตจิตใจ พอดีวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะชิงช้านั่น นะฮะถ้ามาเนี่ยเขาจะชอบเล่นสนุกสนานเย้ยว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 
อยู่ข้างหลัง
นะครับก็ นะฮะ บรรยากาศก็ โอเคนะครับอันนี้เป็นศาลา นะศาลา ให้นั่งพักผ่อน นะมีต้น นะต้นไม้ดัด นะสวยเป็นผมอันนี้ก็นั่งได้สบาย นะครับเดี๋ยวอาจจะ <coughs> ไปสั่งกาแฟแล้วก็ มานั่งชิวๆที่นี่นะครับ นะบรรยากาศก็ ก็ถือว่าโอนะ ในสถานการณ์ โควิด สิบเก้า อย่างนี้ด้วยเนี่ย นะเดี๋ยวอยู่ในที่โล่งๆเงี้ยนะเดี๋ยวให้กล้องแพนไปให้รอบๆพื้นที่นะครับซ้ายขวา นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเงียบเหงาสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า สถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะครับ แต่สถานที่อย่างเงี้ยเรามาได้ เพราะว่ามันจะโล่งๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชิงช้านะครับให้นั่ง อืมเป็นเพลินนะครับ ดูเขาไปด้วยนะครับเนี่ยมองเห็นเขานะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไป นะเห็น ภูเขาด้วยนะครับ นะฝั่งตรงข้ามนะครับนะวิวสวยมากๆนะมีทั้งน้ำมีทั้งภูเขานะครับนะ นะนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ก็เป็น นะครับศาลานะทางเดินที่จะไปที่ศาลา นะฮะแล้วก็ปลูกไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น นะฮะมีจุดให้ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะนะฮะไปหมดเลยนะครับ เนื้อที่ มองดูคร่าวๆแล้วน่าจะประมาณสักสิบกว่าไร่ได้นะเนี่ยเนื้อที่ นะครับนี่มีประตูสวรรค์ด้วยนะครับเนี่ย มีประตูสวรรค์ นะฮะ นะทะลุมิตินะครับ นะครับบ๊ายบาย นะฮะทะลุมิติมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ตากล้องไปไหน นะฮะมองไม่เห็นตากล้องนะครับตอนนี้ออกมาด้านนอกแล้ว นะครับ ด้านนอก อ่าตากล้องมาแล้วนะครับด้านนอกก็จะเป็น เนี่ยถ้ามีเบ็ดสักคันหนึ่งนะ เออมันเนี่ยมันนั่งตกปลาเนี่ยนะจิบกาแฟไปด้วย โอ้มีความสุขมากๆนะครับชิวๆเลย อืม มีบันไดขึ้นสวรรค์ด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวเราไป สั่งกาแฟหน่อยนะครับว่า กับกาแฟเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างนะฮะ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไป สั่งกาแฟกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปขึ้นบันไดสวรรค์ไปก่อนนะครับ มีเด็กอะไรก็ไม่รู้นะครับมาเกะกะอยู่ ครับ เสียวได้การเสียวได้การ นะครับเสียวได้การนะครับ นะฮะสูงนะครับสูง <laughs> มีมีพเยิบพเยิบด้วยนะครับโอ้ ลงดีกว่า นะครับ ลงดีกว่านะครับโอ้โห ได้เสียวได้เสียวอยู่ นะครับได้เสียวนะฮะ จะขึ้นสวรรค์ก็ต้องเสียวอย่างนี้แหละครับเอาละครับเดี๋ยวเรา จะเข้าไป สั่งกาแฟ ด้านในท่านหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ กาแฟที่เราได้สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ชานมหวานน้อย น้ำแข็งเยอะนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับถ้าเรา นะครับชุดนี้คือ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมีขนมเค้กด้วยนะครับเนี่ยชุดนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ นะครับ Coffee Tea นะครับ Coffee Tea โอโซนนะครับเขาใหญ่ชะอำนะครับชุดนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะโอ้ มีขนมเค้กให้กินนะฮะตัดเลี่ยนกับชาไทยด้วยนะครับแล้วก็มีนักเก็ตนะฮะ เนี่ยนะนักเก็ตนะครับแล้วก็ปีกไก่ เดี๋ยวผมจะขอชิมหน่อยว่า ปีกไก่ที่นี่เป็นยังไง อร่อยหรือเปล่าเนี่ย นะครับอ่ะลองปีกไก่ก่อนนะเอาแบบ กันเองนะไม่ต้องอะไรมากนะครับโอ้จับไม่ได้ครับนะครับเนื่องจากมันเย็นจัดเกินไปครับเอาเอานักเก็ตก่อนนะครับ นี่คือนักเก็ตนะครับ นะครับจะลองดูรสชาติเป็นไงผมชอบกินเพียวๆนะครับไม่ไม่ชอบน้ำจิ้มนะครับ เอาละครับนี่นักเก็ตนะครับนะ เอาละครับตอนนี้พระโอษฐ์ของผม ก็จะได้ลิ้มชิมรส นักเก็ตแห่ง Coffee Tea โอโซนเขาใหญ่ชะอำ อืม ชอบอ่ะ ไม่ชอบเลยเนี่ย คือกรอบนอกนุ่มในนะข้างในก็จะมีเนื้อบดอะไรอย่างดีเลยนะครับ เนื้อเนื้อไก่บด เดี๋ยวจะลองจิ้มดูสักหน่อยนะฮะน้ำจิ้มเขา อืม ชอบเลยชอบชอบเนี่ยเมนูนี้ชอบแต่ว่าไก่ตอนนี้กำลังร้อนอยู่ เดี๋ยวจะไม่ทันอ่ะเอาซะเลย นะครับว่าแล้วก็เอาซะเลยนะครับนะครับปีกไก่นะครับ นะขอแบบบ้านๆนะครับไม่ว่ากันนะ ขอแบบบ้านๆนะครับ นะครับ อืม อืมทอดได้พอดีพอดีนะ อร่อยมากอร่อยมาก ครับ ปีกไก่ก็อร่อยแล้วก็นักเก็ตก็อร่อยนะครับ อืมอร่อยมาก ถ้าจะหยุดไม่ได้นะครับ และนี่คือ Coffee Tree โอโซน เขาใหญ่ชะอำนะครับฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ตรงข้ามกับคาเมล มีภูเขามีแม่น้ำ มีสถานที่ต่างๆร่มรื่น ให้นั่งแบบส่วนตัว นะท่ามกลางบรรยากาศที่ เรียกว่า บรรยากาศแบบไปเวทอ่ะส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับเพราะนั้นใครที่ว่างเว้น นะไม่รู้จะไปไหนนะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ Coffee Tree โอโซนเขาใหญ่ชะอำนะฮะฝั่งขาขึ้นกรุงเทพตรงข้ามกับคาเมลนะครับตรงข้ามกับคาเมลนะครับนะครับในคลิปนี้ ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ